ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้พาพี่น้องแฟนคลับเป็นช่องพี่น้องปองไปสุขุมทุกคนครับตามตัวเลขแนวทาง ของเจ๊เกาหลีครับชุดมาด่วนๆครับพี่น้องโทษมาจาก ข้างไก่ วันนี้มาฟังเจ๊เกาหลีเป็นเบิงตัวเลขแนวทางของเพิ่นงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2566เสียออกมารูปแบบไหนครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องแอดเองกับพระท่านหูคือกัน มื้อนี้เพิ่งโทษสดๆร้อนๆครับสายด่วนครับพี่น้อง FC ทุกท่านขอไปฟังพร้อมๆกัน ก่อนจะชมคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวย นำเนนะพี่น้อง ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องแหล่พารวยครับพอไลค์สีใหญ่ห่างครับพี่น้อง FC ทุกท่านพาน้ำพี่น้องแฟนคลับเป็นช่องก็ไปฟังเจเกาหลีเพิ่นโทรมาจาก ทางไกลครับสายด่วนๆครับพี่น้องไป นำแหล่พารวยไปครับ สวัสดีเจยังครับสวัสดีเจยังครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมัค่ะ
สวัสดีคร บ สายด่วนเกาหลีครับพี่น้อง FC มื้อนี้
สายด่วนเกาหลีจ้ะสำหรับท่านที่ถามมาเนาะ
หลายกูหลายคนถาเนาะ
เพราะว่ามันธรรมดาเลขสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดจ้ะ
อ่า
งวดก่อนนี่ของเจ๊เกาหลีหลุดจ้ะ ของเรากันนานๆจะมาหลุดครั้งหนึ่งคือกันจ้ะ3 งวด4งวดก็จะมาหลุดครั้งหนึ่ง
อ๋อ อ่า อ่า
นี่งวดว่าหันหลุดแล้วงวดนี้ก็ต้องเข้า
วันบ่หันรู้แล้ว
แม่นเพราะว่าของเรามาเป็นประจำแบบนี้ เลขมันก็มีเข้ามีหลุดสำหรับสูตรจ้ะมันจะบ่เหมือนเลขฝัน ค่ะ
อืมสูตรหาร สูตรอิหยังกับเพิ่น
สูตรบวกกับสูตรหาร
สูตรบวกกับสูตรหาร
ท่านผู้ชมก็ถามมาหลายคือกันจ้ะโทรมาถามว่าป้าแดงคือนานออกแท้
อ่า
ปานานคือนานลงคือจังเจ้เกาหลีเขาพิมพ์บอกไว้แล้วว่า เราย้ายที่ทำงานเราก็ยากได้จักหน่อยจ้ะ
อ่า
ก็เลยให้ละเข้าที่เข้าทางเราก็เลยยังหันละว่าง แต่ว่า มื้อนี้เราโทรมาว่าเราว่างละ เราจะออกให้ แล้วเราก็
สิได้บ่สิได้จากันแล้ว
สิจับตัว ให้พร้อมเลยเพราะว่ามันมามื้อนี้วันที่10แล้วเนาะ
จับคู่ให้พร้อม
แม่นแล้วสิจับคู่ให้พร้อม
โทรหาเพิ่น
งวดว่าหันของเราหลุดเนาะ
กี่เพิ่นโทรมาแหละครับพี่น้องจะว่าให้เดี๋ยวถ้าตั้งกล้องแป๊บนึงก็เลยว่าสิเด้
ค่ะ ตั้งกล้องก่อนจ้ะอย่ารับ เพิ่นให้ โทรหาคืนหาเพิ่นจ้ะ เพราะว่าเพิ่นจะบ่รู้ว่าเราว่างตอนไหน
อืม
สวัสดีค่ะเจ้
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ พ้อกันเองแล้วจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะที่ว่างให้
อ่า อ่า
เป็นไดเนาะงวดว่าหั่นเนาะ
โอ้ยงวดวังหันเลขอัน วิ่งหลุดแต่เลขคู่บ่หลุด
อ๋อ เลขวิ่งหลุดแต่ว่าเลขคู่เราได้อยู่ แต่ว่าเลขเจ้นี่จะเป็นแบบว่ามาสามงวดสี่งวดก็จะหลุดงวดหนึ่งแบบนี้นะจ๊ะเนาะ
แม่น
ถ้าได้หลุดแล้วมันก็สิ ไปเดินต่อจ้ะ
จ้ะ
165งวดนี้เจ้เฮ็ดไว้แล้วจ้าเฮ็ดไป
เฮ็ดแล้วค่ะแล้วจับคู่ไว้ให้แล้วมันนั่นโดนหลายว่ามันสิบ่เอาก็เลยจับคู่ไว้
อ๋อ ก็เลยว่าเอาบ่เป็นหยังจ้ะ เดี๋ยวเราก็ เอามาฟังเจ้แล้วว่าเราสิ สูตรบวกสูตรหาร ตัวใด โอ้เสียงฝนตกแล้วจ้าทางนี้นะ
โอ้ยอยู่พี่บ่ตก
ทางนี้ฝนตกแล้วจ้าสวดสวดอยู่
เอาครับ
เลขสูตรบวกจ้า
บวกได้ศูนย์
สูตรบวกได้ศูนย์นะไม่ละศูนย์ สูตรบวกได้ศูนย์ สูตรหาร
ได้ห้า
สูตรหารได้ห้า เจมีตัวมั่นใจตัวใดบ่จ้ะ
มีอยู่เจ๊จับคู่ไว้แล้ว
อ๋อ จับหลักใดจ้ะหลักศูนย์หรือหลักห้าจ้ะ
ถึงสองค่ะ
อ๋ออ่ะศูนย์ก่อนก็ได้ค่ะเจ๊
ศูนย์นี่มี04
04
03
03
09
09
01 4ตัว
01เนี่ย สำหรับห้า
มี51
51
54
54
57
57
59 4คือกัน
59อย่างละสี่ตัวเนาะ
จ้าจ้า
ส่วนมากแล้วสูตรบวกของเจนี่ถ้ามาเนี่ยจะมาบนเป็นบ่ค่ะ
แม่นค่ะแม่นมาบน
สูตรหารนี่จะมา
เน้นที่04เด้อล่ะ
โอ้เน้นที่04เลยบ่จ้า
จ้า
อ๋อ เจให้เราให้เน้นที่04ค่ะ สี่ หลักห้านี่มีตัวเน้นบ่ค่ะ เจ
เน้นที่15 51
อ๋อที่15โอ้ยเหมือนเจเอี้ยงเลยเจเอี้ยงก็เห็นอยู่หัวพระ หัวคุณพระ <laughs> หัวคุณพระ15
มักส่วนโตได้ล่ะ
ค่ะ
ชอบส่วนโต
เจ้นี่ เป็นไดนอเจ้ได้เสียงเบิ่งไปจ้ะเนี่ย
ยังบ่มีเวลา
อ๋อแนวง่ายไหมเนาะมันเหรอท่านละมีเวลา
เอาตัวเลขออกมาก่อน
จ้ะ
จ้า
จังสิเสี่ยงครับพี่น้อง FC เนาะ
จ้ะ
เจ้ค่อนข้างมั่นใจบ่คะวันเนี้ย
ก็คิดว่าอยู่ มาแท้ๆล่ะ
อ๋อ เจ้เราว่าเราคิดว่ามั่นใจแต่ว่ามันก็เป็นเลขสูตรเนาะเจ้เนาะมีเข้ามีหลุด
เป็นแนวทางครับพี่น้อง
จ้ะ
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
มีเข้ามีหลุดแถมงวดนี้ก็ไปออกเลื่อนออกเป็นวันที่17มันก็เลยสิ
จ้ะจ้ะ
ก็เป็นแนวทางค่ะสำหรับมีเข้ามีหลุดค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเจ้
จ้ะจ้ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสายด่วนทางไกลครับพี่น้อง FC ตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง FC เน้นไปอยู่ที่ 04หลักศูนย์ครับพี่น้องสูตรบวกได้สูตรบวกเน้นไปที่0
จ้ะ เอ
04 03 09 01มาเบิ่งครับตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง FC
อ่ะเบิ่งได้เลยค่ะชมได้เลย
เมื่อกี้เกาหลีครับพี่น้องสายด่วนครับ
ค่ะ
เมื่อประจำวันที่17มกราคม 2566 ครับพี่น้องวัน 65ครับ
ว้าย 66 66ว่ามันจะได้กินนอน65นี่ละบ่เนาะเนาะ มันบ่อยากไป66บ่
สูตรบวก <coughs> สูตรบวกมี0ครับพี่น้อง04 03 09 01ส่วนสูตรหารเนี่ยหาครับพี่น้อง51
ค่ะ
54 57 59ตัวเลขแนวทางเน้นไปที่หารหนึ่งหลักสูตรก็เน้นไปที่40 04ตัวเลขแนวทางของเจเกาหลีครับแนวทางย้ำเป็นเพียงแค่แนวทางนะพี่น้องเด้อย้ำเป็นเพียงแค่แนวทางการตัดสินใจเป็นจะนำ FC เนาะ
ค่ะ ค่ะ นี่04ค่ะ ค่ะ ค่ะ สำห รับท่านใดที่ถามหากะ เข้ามาชมมึงได้เลยจ้าเด้อแล้วก็แคปหน้าจอไว้ เลขเจ้เกาหลีนี่ถ้าเราได้หลุดงวดหนึ่งแล้วเราก็จะเดินไป3งวด4งวด แล้วก็จะมาหลุดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
17 มกราคม 2566 ครับพี่น้องสูตรบวกได้0
ค่ะ
04 03 09 01เป็นเน้นไปเลยแอดเน้น04ครับพี่น้อง
แมน แกว่ากับ51ค่ะ
สูตรหารได้หา สูตรบวกสูตรหารเพื่อนพี่น้อง FC ทุกท่านเป็นเลขสูตร
แมนส่วนมากแล้วสูตรบวกเรานี่จะไปบนค่ะ อีก 80% สูตรหารเราจะไปลงล่าง ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางสำหรับเจ้เกาหลี ผู้ใด ติดตามเจ้เกาหลีชื่นชอบเลขวิ่งของเรา
แคปหน้าจอไปครับพี่น้อง
ก็แคปหน้าจอไว้จ้ะผู้ใด มัก เลขวิ่งของเจ้เกาหลีค่ะ หาตัวประกบได้ค่ะ 80% บวกจะมาบนแต่ 80% หารจะมาล่างค่ะ
นี่เป็นตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่าน สายด่วนจากทางไกล
เนี่ย
ก็ได้ตัวเลขแนวทางมาแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านเพิ่นก็ถ่าหลายมือคือกัน
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ว่างทางเฮาก็บ่ติดภารกิจคือกันครับพี่น้อง FC แคปหน้าจอไปเลยพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไปครับตัวเลขแนวทางของเพิ่น ให้มีโชคมีหมานครับ ลำๆด้วยกันสุขคนสุขคนครับพี่น้อง
ค่ะ
FC ตัวเลข ย้ำอีกทีนึงครับ04 03 09 01ราคาก็มีหา1หา4 57 59 ครับ
ค่ะ
บุญกุศลใดครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
เอาแต่เนื้อแน่นๆเลยค่ะ
ได้สร้างสมบุญมาหนุนส่งให้ FC ของผู้ขาจงประสบแต่ความโชคดีครับพี่น้องลำลำรวยๆการสุขสุขคน ความทุกข์อย่าให้ลำบากความทุกข์อย่าให้พ่อ ให้พ่อจะความสุขความร่ำรวยครับพี่น้องมีโชคมีชัยกันวันที่17 มกราคม 2566 ปีใหม่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน <coughs> ว่าจะจบคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พาด้วยและทีมงานนั้นมาเด้อพี่น้องเด้อพอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้เสร็จแล้วล่าล่วงไว้ซ้ำนี้สักก่อน พอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีมากครับพี่น้องครับ
ค่ะ